สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ Thailand Connect นะครับพบกันวันศุกร์แบบนี้นะครับกับผมแจ็คสุพนาธิมนตรีแล้วก็มาอัปเดตความเคลื่อนไหวทางการเมืองสำคัญสำคัญกับพี่ชูนะครับคุณชูวัฒน์ฤกษ์ศิริสุขนะครับสวัสดีพี่ชูครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณแจ็คครับ
ครับ โอ้สัปดาห์ที่ผ่านมาจริงๆก็ต้องบอกว่ามีความเคลื่อนไหวใหญ่ๆทางการเมืองหลากหลายประเด็นให้ได้คอการเมืองได้โอ้ว้าวกับข่าวคราวที่ออกมาหลายๆเรื่องเหมือนกันนะพี่ชูฮะ
ครับก็นอกจากเรื่องกันจอมพลัง
ครับ
<laughs> ในเรื่องการเมืองภาค
วันนี้การจอมพลังเนี่ยต้องบอกว่าเรตติ้งอันดับหนึ่งแต่วันนี้เราพักเรื่องกันจอมพลังไว้สักแป๊บหนึ่งอ่า
แน่นอน อ่าฮะก็เป็นเรื่องสแกมเมอร์ใช่ไหมโดยโดยนั้นไปแต่ว่าโดยการเมืองภาพใหญ่ก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องอนาคตของพรรคเพื่อไทยจะเป็นยังไงหลังประกาศยกเครื่องใช่ไหมแล้วก็
ใช่ ครับ ใช่ ครับ
เมื่อวันที่ยี่สิบสองคุณแพทองธารก็ประกาศลาออกจริงๆใช่
ใช่ก่อนวันหยุดเมื่อวันพุธนี่เองแล้วก็เราหยุดวันยี่สิบสามไปวันนี้ยี่สิบสี่กลับมาวันศุกร์
ฮะ ครับ ก็เป็นที่จับตาว่าใครจะมาถามจริงๆคือถามวงในถามอะไรต่อใคร
ใช่ ครับ
ก็ไม่มีใครทราบเพราะว่าจริงๆมันอยู่ระหว่างการซาวเสียงอยู่ผมคิดว่ากระบวนการ
ครับ คนวงในบอกว่ายังไม่ทราบแต่สื่อบางสำนักนี่โอ้โหแบบมีปล่อยนู่นปล่อยนี่ปล่อยนั่น
ไปแล้ว ก็ตอนนี้มีชื่อใครบ้างฮะจาตุรนต์ฉายแสง
ครับ อ่า
มีคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์หลังจากที่พ่อลาออกไป
อ่า ยัง ครับยังไม่นับนอกพรรคคุณวราวุฒิศิลปอาชา
มี อันนั้นมาแบบนอกพรรคเลยใช่ไหมซึ่ง
อ่า
วันนั้นอีกไกล
อีกไกล
อีกไกลเพราะว่า
<laughs> เจ้าตัวนี้ยืนยันนอนยันนั่งยัน
<laughs> แล้วก็มีคนในก็จะมีแบบคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจหลังจากที่
ครับอ่าตระกูลจึงนี่มีประเด็นเหมือนกันนะอาจารย์
ตระกูลจึงก็มีประเด็นเพราะว่าก็เป็นที่อันนี้ผมคิดว่ากระแสเนี่ยมันมาจากไหน
อ่า ครับ
กระแส จึงเนาะจึงรุ่งเรืองกิจเนี่ยมันมาจากที่คุณสุริยะได้เป็นผู้อำนวยการพรรค
ครับ อืม
คือมีการปรับประกาศว่าจะยกเครื่องแล้วก็สิ่งที่มันชัดเจนก็คือคุณสุริยะจะมาเป็นผู้อำนวยการการเลือกตั้งให้กับพรรคเพื่อไทยเพราะนั้นคนก็คาดหวังว่าเอ๊ะคุณสุริยะหรือเปล่าที่จะมาเป็นหัวหน้าพรรค
ครับ ครับ อืม ครับ
เพื่อไทยซึ่งในวันนั้นเองคุณสุริยะก็ปฏิเสธนะว่าปล่อยให้เป็นเรื่องของคนรุ่นใหม่เพราะนั้น
อืม ครับ อืม
คุณสุริยะก็คงจะทำหน้าที่ผู้อำนวยการการเลือกตั้งของพรรคในการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นแต่ไม่ได้แปลว่าคุณสุริยะจะมาเป็น
ครับ ครับ
หัวหน้าพรรคแต่หลังจากนั้นก็มีจริงๆมันก็เป็นแค่บางคนเนาะอินฟูบางคนที่ออกมาพูดว่าจึงรุ่งเรืองกิจเนี่ยตระกูลจึง
ครับ อืม
บีบ คุณแพทองธารลาออก
ครับ
ซึ่งอันนี้ต้องบอกก่อนเลยในทางข่าวในทางวิเคราะห์ข่าวไปไล่ดูสำนักข่าวก็ได้
ครับ
ในคอลัมน์วิเคราะห์ต่างๆเนี่ยเขาก็ไม่ได้ตีความกันถึงขนาดมีใครบีบหรอกเพราะว่า
อืม
โดยปริยายเมื่อจะยกเครื่องพรรค
ครับ
มันก็จะต้องเปลี่ยนโครงสร้างให้มันไปตรงกับโครงสร้างที่ได้ประกาศไว้วันที่เจ็ดตุลาคมที่พรรคเพื่อไทยเขาจัดอีเวนต์ใหญ่ใช่ไหมฮะที่เปิดตัวผู้สมัครหน้าใหม่หนึ่งร้อยแปดสิบห้าท่าน
อืม ครับ อืม ครับ
แล้วก็ประกาศโครงสร้างทีนี้การจะมีโครงสร้างใหม่นั้นได้ก็คือมันก็จะต้อง ดีที่สุดเร็วที่สุดก็คือหัวหน้าพรรคลาออกเพื่อจะทำให้เปิดทางให้มีการประชุมใหญ่สามัญ
ครับ อืม
วิสามัญเกิดขึ้นเพื่อจะเลือกคณะกรรมการบริหารพรรค
ครับ
เพราะฉะนั้นคุณแพทองธารก็ต้องออกอยู่แล้วภายใต้เส้นทางการยกเครื่องของพรรคเพื่อไทยนั้น
ครับ
มองในแง่นี้ก็คือไม่แปลกที่คุณแพทองธารจะออก
ครับ
มีทั้งความเป็นไปได้ว่าพรรคอาจจะซาวเสียงคุณแพทองธารกลับมาก็ได้หรือ
ครับ
เอ่อมันก็จะวิเคราะห์กันต่อไปว่า อาจจะมีปัญหาเรื่องการลงนามส่งผู้สมัคร
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวจะไปตีความมีนักร้องไปตีความอีกว่าหัวหน้าพรรคเนี่ยซึ่งศาลรัฐธรรมนูญชี้ว่า
อ่า
ผิดจริยธรรมเนี่ย
ครับ
จะมีผลต่อการลงนามส่งผู้สมัครสสหรือไม่เพราะฉะนั้นตัดปัญหาเนี่ยก็เป็นไปได้ที่แนวทางการวิเคราะห์ว่าตัดปัญหาก็คือพรรคเพื่อไทยก็จะไม่ให้คุณไม่ได้ให้คุณแพทองธารกลับมาเป็นหัวหน้าพรรค
ครับ อืม ครับ
แต่ก็ยังมีสถานะเป็นหัวหน้าครอบครัวพรรคเพื่อไทย
ครับคือ
อันนี้ต้องบอกก่อนว่ามันก็เป็นกระบวนการที่เรารู้อยู่แล้วก่อนหน้านี้คุณแพทองธารก็ไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรคฮะ
ครับใช่
คุณแพทองธารเป็นหัวหน้าครอบครัวพรรคมา
ใช่
มาก่อนหน้านั้นอยู่แล้ว
ใช่
แล้วบทบาทคุณทักษิณก็ไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยพลังประชาชนแต่ก็ทุกคนก็มองว่าคุณทักษิณมีบทบาท
ครับ ครับ อืม
มีเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณไม่ใช่หรอเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้มีนัยยะสำคัญอะไรหรอกในแง่นี้ว่าเอ่อเอ่อคุณแพทองธารจำเป็นต้องกลับมาเป็นหัวหน้าพรรคแม้ว่าการประกาศยกเครื่องของพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะทำให้การบังคับบัญชามันเป็นไปในแนวทางมากขึ้นเนาะซึ่งอันนี้ต้องไปถอดรหัสในวันที่เจ็ดตุลาคมที่มันมีการประกาศเป็นสี่สำนักสำนักนโยบายสำนักกิจการสภา
ครับ อืม ครับ ครับ
กิจการสส
ครับ
สำนักสื่อสาร
อืม
ทั้งหมดสี่แล้วก็ ทั้งหมดเนี่ยสี่สำนักเนี่ยแล้วสำนักกิจการสสเนี่ย มันก็จะมีเขาเรียกอะไรสสภาค
ครับ
คอยทำหน้าที่ทุกอย่างตั้งแต่เรื่องการชงนโยบายสสการคัดสรรผู้สมัครทั้งหมดเนี่ย
ครับ
มันจะมีลักษณะโครงสร้างมากขึ้น
อืม
ที่เป็นระบบระเบียบมากขึ้น
ครับ ซึ่งถ้าเกิดดูตามที่สื่อเขาวิเคราะห์เนี่ยก็อย่างที่พี่ชูพยายามอธิบายคือมันแบ่งเป็นสองขา ขาแรกคือการลาออกของคุณแพทองธารเนี่ยเป็นไปตามแนวทางในการยกเครื่องของพรรคที่ถูกวางไว้อยู่แล้ว
ครับ
การที่จะยกเครื่องได้แปลว่ากรรมการบริหารอาจจะต้องขึ้นมาชุดใหม่ ซึ่งการจะมีกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ได้แปลว่าหัวหน้าพรรคต้องมีการลาออกเพื่อเปิดทางให้เกิดกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่
ใช่ ใช่ก็
แล้วก็อาจจะกลับมีการโหวตเลือกกลับมาเป็นหัวหน้าพรรคอีกครั้งก็ได้ อันนี้แนวทางที่หนึ่งอีกแนวทางหนึ่งคือเขาบอกว่าเป็นการลาออกในเชิงเทคนิค
ฮะ
แปลว่าเพื่อป้องกันการร้องของนักร้องในอนาคตที่อาจจะมาบอกว่าคุณแพทองธารเคยมีคำตัดสินแบบนี้
ฮะ ฮะ
แล้วกรณีไปเซ็นลายเซ็นรับรองผู้สมัครรับเลือกตั้งอาจเกรงว่าจะมีปัญหาในอนาคต ถ้าเป็นไปในแนวทางที่สอง การโหวตเลือกครั้งหน้าหลัง สามสิบเอ็ด ที่บอกว่าจะมีการประชุมกรรมการบริหารพรรคโอกาสที่จะคุณแพทองธารจะกลับมาเป็นหัวหน้าพรรคถ้าในแนวทางที่สองก็จะไม่ไม่ไม่กลับมาใน
ใช่ก็เป็นแนวที่สองก็คือไม่ได้กลับมาแต่ก็ย้ำกันอีกทีว่าไม่ได้แปลว่าคุณแพทองธารจะลดบทบาทลงจากพรรคลงเนาะเพราะว่าหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยเนี่ย
การ ครับ ครับ
ก็ใหญ่อยู่แล้วก็มีบารมีอยู่แล้ว
อืม ครับ
บารมีตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเงินเนาะมันเป็นเรื่องเครดิตและความเชื่อมั่นความ
ครับ อืม
เชื่อถือในสิ่งที่ ครอบครัวชินวัตรเคยทำ
ครับ
ภายใต้แบรนด์นี้เนี่ยเชื่อว่า จะสามารถนำพา เอกภาพ
อืม
ของพรรคเพื่อไทยเนี่ยกลับมาเพราะว่า
ครับ
ภายใต้การบริหารของครอบครัวนี้อาจจะทำให้ พูดง่ายๆกลุ่มกวนมุ้ง
ครับ
อะไรต่างๆเนี่ยมันมีศูนย์รวม บางอย่างอยู่
อืม ครับ
ไม่ได้หมายถึงเงินหรือทุน
ครับ
ที่ครอบครัวชินวัตรจะต้องจ่าย
อืม
ผมคิดว่ามันไม่ใช่แต่มันเป็นเรื่องความน่าเชื่อถือว่า
อืม
ภายใต้การบริหารของคนในครอบครัวนี้ มีแนวทางในการบริหารแบบนี้คือคิดถึงเรื่องปากท้อง
อืม ครับ
และจะทำให้เรื่องปากท้องนำพาประชาธิปไตยที่กินได้
อืม
อ่าผมคิดว่าเป็นเรื่องนั้นมากกว่าเพราะว่า
ก็จะทำให้เครือข่ายทางการเมืองบางส่วนเห็นชอบในแนวเชื่อมั่นในแนวทางการทำการเมืองแบบนี้
ใช่ ใช่
ก็การที่จะไปดึงหรือว่าการที่จะชักชวนมาร่วมทำการเมืองร่วมกัน หรือว่าแม้แต่การลงสวมเสื้อเพื่อไทยในการลงสมัครเลือกตั้งรอบหน้าก็มีทางเป็นไปได้ที่จะทำให้เกิดการการรวมตัวของคนที่มีแนวทางหรือแนวคิดเดียวกัน
ใช่ซึ่งอันนี้สำคัญมากเพราะว่าภายใต้ความเชื่อมั่นว่า ถ้าพรรคเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาล
ครับ
แล้วจะนำนโยบาย
ครับ
ผลิดอกออกผล
อืม
ได้จริงๆเนี่ยมันตีเป็นมูลค่าของการใช้ทรัพยากรพูดง่ายใช้เงินเนี่ยเท่าไหร่พูดง่ายๆว่าคุณอาจจะไม่ต้องใช้เงินเลยเหมือนกับที่พรรคไทยรักไทยเคยทำเมื่อปีได้สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเสียงเนี่ยใช้เงินน้อยมาก
อืม ครับ ครับ อืม
ใช้เงินน้อยมากเพราะว่าคนต่อให้ไม่ใช้เงินคนก็เลือก
ครับ
อะไรเงี้ยเพราะนั้นเครดิตเป็นเรื่องสำคัญและแบรนด์ของชินวัตรยังเป็นเรื่องสำคัญสำหรับพรรคเพื่อไทยอยู่
ครับ แต่หลายคนก็มองว่าในอดีตที่พรรคเพื่อไทยเคยได้ สามร้อย กว่าเสียงเนี่ย ส่วนหนึ่งยุคนั้นเนี่ยต้องยอมรับว่าคนที่เข้ามาลงในนามของเพื่อไทย มีโฉมหน้าคนใหม่ๆ มีเทคโนแครต มีนักคิด มีนักวิชาการอะไรที่น่าสนใจ แต่ระยะหลังๆเนี่ยเขาบอกว่าเราไม่ค่อยเห็นคนใหม่ๆ player ใหม่ๆ ที่เข้ามาในในเพื่อไทย อาจจะส่วนใหญ่อาจจะเป็นเหมือน มุ้งเดิมการตระกูลการเมือง
ครับ
กลุ่มก้อนเดิมๆหรือเปล่า แล้วการยกเครื่องครั้งนี้เราจะจะเห็นโฉมหน้าอะไรใหม่ๆในในกลุ่มก้อนของเพื่อไทยที่จะที่พี่ชูมองว่ามันจะสามารถใช้คำว่ายกเครื่องและเห็นภาพของการเปลี่ยนเครื่องใหม่ของเพื่อไทยบ้างครับ
คือตอนที่พรรคเพื่อไทยพีคๆเนาะ
ครับ
สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเสียงหรือสองร้อยห้าสิบกว่าเสียงในสมัยคุณยิ่งลักษณ์ตอนที่เป็นพลังประชาชนเนี่ย
ครับ
หลักๆแล้วเนี่ยใครก็ตามที่ลงสมัครในนามพรรคเพื่อไทย
ครับ
จะเป็นนกแลความหมายของนกแลก็คือว่าไม่ได้มีชื่อมีชั้นอะไรเลยมาถึงลงในนามพรรคเพื่อไทยคุณได้แน่นอนคุณได้รับการเลือกตั้งแน่นอน
ครับ อืม
ลักษณะแบบนั้นหรือว่ากลุ่มคนที่มีอิทธิพลบ้างในพื้นที่แต่ว่าสู้ตระกูลใหญ่ไม่ได้ในพื้นที่พอมาลงกับเพื่อไทยปุ๊บเขาก็จะได้กลายเป็นบ้านใหญ่ขึ้นมากลายเป็นผู้เอ่อเป็นเจ้าถิ่นขึ้นมาได้อะไรเงี้ยผมคิดว่าลักษณะแบบนั้นเนี่ยมันจะยังเกิดขึ้นในยุคนี้ในการเลือกตั้งที่จะมาถึงอยู่
ครับ อืม ครับ
แต่เอาเข้าจริงๆจะบอกว่า เอ่อผมคิดว่าครั้งนี้เนี่ยภาพภาพที่ออกมาหลังวันที่เจ็ดตุลาคมเนาะที่มีการเปิดหนึ่งร้อยแปดสิบห้าคนแล้วเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเปิดไปอีกยี่สิบสองคน
ครับ
โดยเฉพาะล็อตหลังเนี่ยเห็นเลยว่าแพ็คของคนรุ่นใหม่
ครับ
น่าสนใจมากมือคือคือไม่ได้หล่อสวยนะหล่อสวยนั่นนะผมไม่ค่อยได้ไม่ได้ค่อยได้ซีเรียสหรอกโอเคมันก็เขาหล่อจริงอะเนาะเขาก็หล่อจริงอะเนาะอย่างต้นน้ำอย่างคุณหมอโจ้อย่างคุณพี่ภูผาอะไรเงี้ยก็เขาก็หล่อจริงแต่นั่นไม่ใช่นั่นไม่ใช่สิ่งที่พรรคเพื่อไทยเขา
อืม ครับ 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 อืม ครับ
เขาเล็งเป้าอย่างนั้นเขา
อืม
คิดว่าเขาคัดคนมาเนี่ยคุณลองไปฟังหมอโจ้ดูที่เชียงใหม่
อืม
มีความฝัน
อืม
แพ็คทีมสสเชียงใหม่สิบเขตมีประกาศว่าอยากได้สิบเขตเขาจะสร้างนโยบายเพื่อคนเชียงใหม่อย่างเป็นรูปธรรมให้กลายเป็นฮับของระเบียงเศรษฐกิจภาคเหนืออะไรเงี้ยผมคิดว่า
อืม
คนรุ่นใหม่เขาสะท้อนออกมามีความฝันเยอะทีเดียวและเป็นความฝันในสไตล์ของพรรคเพื่อไทยด้วยคือไม่ได้ฝันลอยๆเป็นฝันที่ผมคิดว่าเขาจะทำอะไรได้มัน
ครับ
ผมว่าถ้าไปไล่เรียงกันหนึ่งร้อยแปดสิบห้าคนบวกยี่สิบสองคนในในสัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยผมคิดว่าคนรุ่นใหม่ในพรรคเพื่อไทยน่าสนใจ
อืม
ไม่ได้ต่างกับพรรคอนาคตใหม่แรกๆเลยเอ่อไม่ได้ต่างกับพรรคไทยรักไทยยุคแรกเลยโอเคไม่ได้ประกอบไปด้วยเทคโนแครตอะไรมากมายหรอกแต่ว่าผมคิดว่าคนรุ่นใหม่เขาเนี่ย
อืม ครับ ครับ
ไม่ได้เป็นคนที่หน้าใหม่และหล่ออย่างเดียว
อืม
กึ๋นมีสมองมีมีของแล้วอันนี้น่าจับตา
มีของ อืม ครับ
ถ้าพรรคเพื่อไทยสามารถนำกระแสได้ดี
ครับ
คนเหล่านี้ก็จะประกาศปักธงได้ในพื้นที่แม้กระทั่งในกทมผมก็เชื่อว่ามีโอกาสลุ้น
ครับ
อืม
อ่า ถ้าในส่วนของมุมมองพรรคอื่นๆบ้างล่ะครับ เพราะว่าโอเคละกระแสเพื่อไทยก็ส่วนหนึ่งนะครับ เพราะว่ามีการยกเครื่องเราก็เลยหยิบมาเป็นประเด็นลีด แต่ก็ต้องยอมรับว่าในในขณะเดียวกันในกลุ่มก้อนของพรรคอื่น ก็มีกระแสเรื่องของการรวมกลุ่มรวมก้อน มีการไหลเข้าไปของสมาชิกใหม่ๆ แม้แต่คนเพื่อไทยเองบางบางส่วนก็มีกระแสข่าวว่าคนเพื่อไทยอาจจะไหลไปภูมิใจไทยอาจจะไหลไปกล้าทำอะไรต่างๆนานา ในส่วนของภูมิใจไทยกับกล้าทำเนี่ยมองว่าการการดึงตัวหรือว่าแรงแรงแรงจูงใจในการที่จะเข้าไปร่วมทีมในการลงเลือกตั้งครั้งหน้าเป็นไงครับ
มีแน่นอนมากกว่าเดิมแน่นอนโดยเฉพาะกับกลุ่มบ้านใหญ่
ครับ อืม
คือกลุ่มที่ทรงอิทธิพลในพื้นที่
อืม
ทรงอิทธิพลในพื้นที่นี่ไม่ได้หมายถึงแง่ลบนะ
ครับ
หมายถึงว่าเป็นคนที่ช่วยเหลือชาวบ้านหรือว่าเป็นคนที่มีบารมีมีเครือข่ายในพื้นที่เนี่ยผมคิดว่าภูมิใจไทยดูดไปได้เยอะหรือดึงไปได้เยอะ
อืม ครับ
อย่างวันนี้เนี่ยก็เป็นคุณธนกรกับคุณสุชาติสุชาตินี่เป็นกลุ่มใหญ่พูดง่ายๆว่าอย่างน้อยก็ต้องสิบแปดเสียงแหละหรือมากกว่านั้นของรวมไทยสร้างชาติไหลไปแล้วไหลไปที่ภูมิใจไทยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นฐานคะแนนจัดตั้งของกลุ่มสสเหล่านี้เนี่ยก็จะตามไปที่ภูมิใจไทยด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเราวัดว่าคะแนนที่นอนมาจากการจัดตั้งหรือพูดง่ายๆว่าเขาเลือกพวกกันอ่ะ
ครับ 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 ครับ
อ่าก็จะมีภาษีเยอะขึ้นแน่ๆเพราะฉะนั้นเราคาดหวังได้ว่าภูมิใจไทยเนี่ยมากกว่าหกสิบเก้าเสียงแน่ๆ
อืม ครับ
มากกว่าหกสิบเก้าเสียงแต่ วันที่เขาเริ่มต้นของหลังการเซ็น เอ็ม โอ เอ กับพรรคประชาชนเนาะ
ครับ
เขาเริ่มต้นเนี่ยด้วยการปูกระแสดึงเทคโนแครตเข้ามาเป็นรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจหกท่าน
อ่ารัฐมนตรีคนนอกอ่าคุณสุภจีคุณอรรถพลคุณเอกนิติอะไรกลุ่มนี้อืม
อ่า ใช่ซึ่งมันทำให้พรรคภูมิใจไทยเนี่ยแทนที่จะเป็นพรรคบ้านใหญ่ที่ผูกติดกับสสแต่ละคน
ครับ ครับ
กลายเป็นพรรคระดับชาติ
อืม
อินเตอร์ขึ้นมา
ครับ
แต่เพียงแค่ไม่ถึงเดือน
อืม
คุณวรภัคหลุดจากตำแหน่งไปแล้วเรียบร้อย
ครับ
ภาพเทคโนแครตภาพ ที่เขาจะเอาใจคนชั้นกลาง
อืม
ให้กลายเป็นพรรคภูมิใจไทยเป็นพรรคไม่ใช่พรรคบุรีรัมย์แล้วแต่เป็นพรรคอินเตอร์เป็นพรรคระดับชาติที่พร้อมจะมาเป็นนายกในการเลือกตั้งสมัยหน้าเนี่ยถูกท้าทายแล้ว
อืม ครับ อืม
ว่าเอ้าคนที่คุณเลือกมาเนี่ยแผลเต็มเลย
อืม
แล้วเชื่อเถอะว่าหลังจากคุณวรภัคอาจจะมีอีกก็ได้
ครับ
ใช่ไหมเพราะนั้นผมว่าอันเนี้ย ความคิดที่เขาคิดว่าพรรคภูมิใจไทยจะนำกระแสระดับชาติได้ถูกถูกบั่นทอนลงละ
ครับ อืม
ทีนี้มันก็จะเหลือเอ่อ ฐานเขาแน่ๆแน่นๆก็คือเขาจะได้เพิ่มแน่ๆจากบ้านใหญ่
ครับ
แต่ว่าแล้วคะแนนเขาที่มาเนี่ยมันดึงมาจากไหน
อืม
ส่วนหนึ่งก็คือ เอ่อผมคิดว่าเขาก็จะถูกดึงออกไปในกลุ่มพรรคกล้าธรรมพรรคกล้าธรรมก็จะมีบ้านใหญ่ของตัวเองแต่พรรคกล้าธรรมไม่สามารถมีกระแสได้โดยเฉพาะเจอเรื่องกันจอมพลังเข้าไป
ครับ อืม ครับ
เพราะนั้นพรรคกล้าธรรมก็ยังคงจะใช้เครือข่ายจัดตั้งในพื้นที่คือกลุ่มบ้านใหญ่เป็นหลัก ในแง่ของกระแสที่จะไหลไปภูมิใจไทยน่าจะไหลกลับไปที่ประชาธิปัตย์
อืม
เพราะประชาธิปัตย์หลังจากมีการเลือกกรรมการบริหารคุณอภิสิทธิ์กลับมา
ครับ อ่าอภิสิทธิ์ comeback return กลับมาอืม
ทั้งสองทั้งพรรคภูมิใจไทยและพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยแนวคิดคล้ายๆกันก็คือเรื่อง
ครับ
อนุรักษ์นิยมคือเป็นสไตล์นั้นแต่
อืม ครับ
อย่าลืมว่าแบรนด์ของคุณอภิสิทธิ์แข็งแรงเรื่องหนึ่งก็คือประชาธิปไตยสุจริตคือพูดง่ายๆเป็นอนุรักษ์นิยมที่สุจริต
ครับ ครับ
แล้วแล้วอันนี้เนี่ย คนที่เคยคิดคิดว่าภูมิใจไทยเป็นความหวังอ่ะ
อืม
เขาจะไหลมาประชาธิปัตย์แน่ๆ
คือต้องยอมรับว่าหลังจากก่อนหน้านี้ก่อนที่คุณอภิสิทธิ์ประกาศกลับมาเนี่ยหลายคนก็บอกว่าการเมืองรอบหน้าจะเป็นสามก๊กสามก๊กที่ว่าประกอบด้วยหนึ่งคือพรรคสีส้มนะฮะพรรคประชาชนก๊กที่สองคือพรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นพรรคใหญ่พรรคที่สามหลายคนบอกว่ากลุ่มก้อนอนุรักษ์นิยมเนี่ยแหละจะมารวมตัวกันที่ภูมิใจไทยก็เลยแบ่งเป็นสามก๊กแต่พอคุณอภิสิทธิ์กลับมาจริงๆก็มีพรรคอื่นนะแต่เวลาเขามองเขามองภาพใหญ่ๆแบบนี้แต่เวลาพอคุณอภิสิทธิ์กลับมาเนี่ยเขาบอกว่ามันเกิดการแชร์ของกลุ่มอนุรักษ์นิยมเพราะว่าเดิมเนี่ยรวมไทยสร้างชาติกับพลังประชารัฐเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขายังยังไม่มีทิศทางที่ชัดเจนว่าเราจะไหลไปทางไหนคนก็มองว่ามันน่าจะกลับมาภูมิใจไทยแต่พอคุณอภิสิทธิ์กลับมาเนี่ยเขาบอกว่าเอ๊ะมันอาจจะเป็นก๊กสี่หรือเปล่าแต่บางคนก็บอกเอ้ย
ครับ ครับ ใช่ใช่
อันนี้ไม่ได้ว่าไม่ได้ปรามาสนะครับบางคนก็บอกว่าประชาธิปัตย์เป็นพรรคต่ำร้อยต่ำห้าสิบไปแล้วอะไรเงี้ยโอกาสที่จะดึงศรัทธากลับมามันก็ก็ไม่ง่าย
ก็ไม่ง่ายผมก็ยังเชื่อว่าไม่ง่ายแต่ถามว่าคนในระดับคนชั้นกลางหรือคนในเมืองที่อิทธิพลของท้องถิ่นหรืออิทธิพลการจัดตั้งในเครือข่ายบ้านใหญ่เนี่ยไม่มีไม่มีกับเขามากคือ
อืม เนี่ย ครับ อืม
บ้านมีบ้านมีรั้วพูดง่ายๆคนที่บ้านมีรั้วเนี่ยเนาะเขาเขาจะมาเลือก
ครับ อืม
ประชาธิปัตย์
อืม
กลุ่มก้อนตัวเนี้ยกลุ่มก้อนกลุ่มก้อนอนุรักษ์นิยมเนี่ยยังไงก็ตามเนี่ยมันจะไหลอยู่เวียนกันอยู่ในกลุ่มเหล่านี้แหละเขาจะไม่ได้เพิ่มมาก
ครับ อืม
แต่กรณีประชาธิปัตย์เนี่ยเขาจะไปได้เพิ่มจากฐานฝ่ายเสรีนิยมก็คือส้มด้วย
อืม อืม
เพราะว่าต้องอย่าลืมว่าพรรคก้าวไกล ได้สิบสี่ล้านเสียงเนี่ย
ครับ
เขาได้มาจากไหนส่วนหนึ่งได้มาจากแดงได้มาจากเพื่อไทยเพราะว่าเขาเป็นพรรคก้าวหน้าใช่ไหมส่วนหนึ่งก็ได้มาจากไอ้คำว่าแนวคิดแบบประชาธิปไตยสุจริตนี่แหละเมื่อประชาธิปัตย์เพียงพล้ำเป็นคุณเฉลิมชัยเป็นกลายเป็นพรรคบ้านใหญ่แล้ว
ครับ อืม ครับ
คนชั้นกลางเขารู้สึกว่าเขาก็จะยี้กับประชาธิปัตย์ในยุคก่อนคุณอภิสิทธิ์เขาก็ไปเลือกส้มส้มถึงโตมาได้เป็นสิบสี่ล้านเสียงในพรรคก้าวไกลในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา
อืม ครับ อืม
แต่พอมีประชาธิปัตย์กลับมาภายใต้คุณอภิสิทธิ์คะแนนของส้มบางส่วน
ครับ
จะไหลกลับไปแดงอันเนื่องมาจาก เอ็ม โอ เอ ที่ไปทำกับอนุทิน
อืม
และจะบางส่วนจะไหลกลับมาฟ้าก็คือประชาธิปัตย์
อืม อืม
อ่าเพราะฉะนั้นเอาเข้าจริงๆในภาพการเมืองบ้านใหญ่ครั้งหน้าเนี่ย พรรคแดงจะได้เพิ่มจากส้มไหลกลับ
ครับ อืม
พรรคฟ้าจะได้เพิ่ม
อืม
จากส้มไหลกลับและอนุทิน
ครับ
พรรคคนชั้นกลางที่ชอบคุณอนุทินจะไหลมาที่ประชาธิปัตย์
ครับ
พรรคภูมิใจไทยจะได้เพิ่ม
อืม
พรรคกล้าธรรมจะได้เพิ่มแล้วใครลดล่ะ
ครับ
เหลืออย่างเดียวก็คือพรรคส้ม
ดูดูคำว่าส้มไหลกลับ สองสาม รอบเลยแสดงว่าพรรคส้ม
ใช่พรรคส้มจะจะจะ ไหลกลับ
อืม
ยกเว้นเขาจะทำกระแสใหญ่ได้จริงๆ
อืม
หรือมีทรัพยากรจริงๆที่จะสามารถเอาชนะบ้านใหญ่ในพื้นที่ต่างๆได้
ครับ
เพราะนั้น อันนี้เป็นผลจากที่เขาทำตัวเขาเองด้วยก็คือการเลือกตัดสินใจทางเดินของ
ครับ
เอ็ม โอ เอ เพื่อแลกกับอะไรก็ไม่รู้
อืม อืม
จะบอกว่าแลกกับรัฐธรรมนูญ
ก็บอกว่าได้แก้รัฐธรรมนูญนะฮะ
รัฐธรรมนูญ เรายังไม่เห็นคุณอนุทินจริงจังกับรัฐธรรมนูญเท่าไหร่นะ
อืม
ก็เดินเดินไปตามวาระเดินไปตามวาระแม้ว่าอาจารย์บวรศักดิ์และคุณอนุทินจะเข้าไปคุยกับกกตแล้วเตรียมแผนการเลือกตั้งและการไปทำประชามติแล้วแต่ประชามติตรงนั้นจะมีคำถามที่สองไหมหรือมีแค่คำถามเดียวคำถามแรกมันมีอยู่แล้วคำถามว่าจะมียกยกรัฐธรรมนูญใหม่หรือไม่ยังไงก็มีแต่เขาวัดกันว่ามันจะเร็วขึ้นหนึ่งปีหรือเร็วกว่านั้นหรือมีความเป็นไปได้มากขึ้นที่จะมีรัฐธรรมนูญใหม่เนี่ยมันอยู่ที่คำถามที่สอง
อืม ครับ อืม ครับ อืม อืม
ซึ่งตอนนี้กรรมาธิการ แก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยกำลังพิจารณากันอยู่ซึ่งมีคุณณัฐวุฒิบัวประทุมเป็นประธานกรรมาธิการ
ครับ ครับ
ตัวนี้แหละจะเป็นตัวชี้วัดว่าจะเข้า จะเปิดสมัยวิสามัญพิจารณาไหมหรือตลอสภาเปิดหรือไม่ทันได้สภาเปิดในสมัยหน้าคือกลางกลางกลางธันวาแต่ยุบสภาก่อน
ครับ อืม
อ่าอันเนี้ยมันเป็นตัวชี้
อันนี้เคสว่ายุบสภาก่อนแต่ถ้าเกิดไปอยู่ถ้าไปยุบถึง
ใช่ใช่ยังมีปัจจัย
สามสิบเอ็ด มีนา เอ้ย สามสิบเอ็ด มกราตามที่วางไว้ก็มีโอกาสที่จะพิจารณาวาระสอง
ก็มีโอกาส ใช่คำถามที่สองนั้นเป็นคำถามประชามติอาจจะได้ทำประชามติพร้อมกับการเลือกตั้ง
อาจจะได้ อืม
อืม
นะฮะ แต่มุมมองของพรรคประชาธิปัตย์เท่าที่มีการเปิดตัวพอคุณอภิสิทธิ์กลับมา ก็เห็นหลายคนก็ ก็ไหลกลับมา โดยเฉพาะคนที่มีเขาเรียกว่าอะไร มีภาพลักษณ์ที่ชัดเจน แล้วก็ออกไปก่อนหน้านี้คุณกรณ์เอ่ย หรืออาจารย์หลายๆท่านอะไรอย่างนี้ ก็มองว่ากลุ่มก้อนเหล่านี้ยัง ยังมีมนต์ขลังอย่างคุณกรณ์ก็ต้องยอมรับว่าคือก็มีภาพของการเป็นรัฐมนตรีคลังที่มีประสบการณ์มีความรู้ความสามารถประสบความสำเร็จอะไรกลุ่มก้อนเหล่านี้พี่ชูมองว่ามันยังสามารถมีมนต์ขลังในการที่จะ
ผมผม ผมว่ามีมนต์ขลังอยู่ผมว่ายังประมาทไม่ได้แต่ระดับที่เกินหนึ่งร้อยเสียงหรือที่เขาเคยพีคร้อยสี่ร้อยยี่สิบร้อยกว่าอะไรเนี่ย
อืม อืม
จะถึงนั้นไหมมันอยู่ที่ปัจจัยว่าเขามีกลไกบ้านใหญ่ขนาดไหนซึ่งผมคิดว่าเขาไม่ได้มีฐานแบบเดิม
อืม
ฐานบ้านใหญ่ที่เขามีเคยมีในภาคใต้แข็งแรงหรือในภาคในอุบลราชธานีแข็งแรงหรือในพื้นที่ภาคกลางที่
ครับ หรือกรุงเทพเมื่อก่อนเนี่ยอืม
กรุงเทพมาก่อนเนี่ยผมคิดว่าเขาจะยังไม่ได้ฐานนั้นนั้น
อืม
คะแนนที่ไปร้อยกว่าเนี่ยคงเป็นไปได้ยากเป็นไปได้ยากแต่ถามว่าเขาจะเบียดดึงคะแนนกลับมาได้ไหมมีคนที่โหยหามีคนที่รู้สึกว่าเขาไม่โอเคกับแดงแน่ๆเขาไม่โอเคกับเพื่อไทยแน่ๆแล้วเขาก็ไปโอเคกับส้มแล้วก็รู้สึกว่าเออส้มก็อาจจะเกินเบอร์ไปหน่อยแล้วก็ไปหันไปอนุทินแต่อนุทินก็ไม่คลีนมีภาพลักษณ์ที่คนไม่ค่อยเชื่อมั่นเรื่องนี้เพราะนั้นคนเหล่านี้ผมคิดว่าไหลมาประชาธิปัตย์นั้นยังไงก็ประมาทประชาธิปัตย์ไม่ได้ประชาธิปัตย์ไม่น่าจะเป็นอย่างน้อยเนี่ยเขาไม่ได้ยี่สิบห้าเสียงผมเชื่อว่าเขาได้มากกว่านั้น
ครับ อืม ครับ อืม ครับ อืม อืมและอย่างบางคนที่เคยแวบมาประชาธิปัตย์แล้วตอนนี้ก็ออกไปอย่างคุณเอสุชัชวีเนี่ยมองว่าจริงๆถ้าถ้ามองว่าการจะทำพรรคใหม่ควรจะมีมีเลือดใหม่หรือมีคนในเชิงแบบแนวคิดในมุมวิชาการมีภาพที่ดีอย่างอาจารย์เออะไรเงี้ย
คุณแจ็คตั้งคำถามเรื่องนี้ดีมากเพราะว่ายังไม่มีภาพแบบนั้นในประชาธิปัตย์
ฮะ อืม
แต่ว่าเขาเพิ่งกลับมาสตาร์ทอ่ะ
ครับ
เราก็เลยยังดูเขาต้องดูเขาต่อไปเพราะว่า ท่าทีและการให้สัมภาษณ์ของคุณอภิสิทธิ์เนี่ยเปลี่ยนไปไหมผมคิดว่าเขาเปลี่ยนไป
ครับ
ประชาธิปัตย์พูดเรื่อง เขายอมรับแล้วนี่ถ้าผมฟังไม่ผิดนะเขาก็ยอมรับแล้วว่าแม้ว่าเขาไม่ได้เป็นคนจัดตั้งรัฐบาลสมัยคุณจัดตั้งรัฐบาลในค่ายทหารแต่ตอนนั้นเขายอมรับแล้วว่าเขามารู้ทีหลังว่าคุณสุเทพไป
ครับ อืม อืม
เพราะนั้นอันนี้เป็นบทบาทเป็นท่าทีที่เปลี่ยนไปนั้น
ครับ
ประชาธิปัตย์จะกลับมา ยืนอยู่ในแนวอนุรักษ์นิยมแบบ แบบ วิจารณ์ทหารหรือไม่ต้องอย่าลืมนะฮะว่าประชาธิปัตย์เนี่ยเคยวิจารณ์ทหารเมื่อสมัยนู้นสมัยคุณชวน
อืม ครับ
เป็นสสหน้าใหม่อะไรเงี้ย
อืม
ทิศทางของประชาธิปัตย์ณวันนี้ยังไม่ชัดเขาจะเป็นอนุรักษ์นิยมแบบไหนอันนี้ยังไม่ชัดแล้วถ้าเกิดเขาชัดขึ้นมาเขาอาจจะชิงพื้นที่ได้อีกเยอะ
อืม อืม
นั้นผมไม่เคยผมก็ไม่เคยประมาทคุณอภิสิทธิ์
ครับ
รวมทั้งท่าทีก็ ไม่ได้วิจารณ์เพื่อไทยอะไรเยอะมันมีความเป็นไปได้หมดแหละ
ครับ อืม
การเมืองครั้งนี้ข้างหน้าเนี่ยมันเป็นไปได้หมดแหละว่าส้มอาจจะรวมกับแดงอีกครั้งหรือว่าฟ้าอาจจะรวมกับแดงก็ยังได้
ครับ อืม
แต่ว่าช่องห่างระหว่าง สีน้ำเงินกับแดงเนี่ยดูจะห่างกันมากขึ้นเรื่อยๆนั้น
ครับ
คือคุณอภิสิทธิ์เนี่ยคงจะอาศัยช่องว่างอยากจะทำให้การเมืองมันเป็นสี่ก๊กหรือมากกว่าสามก๊กอะไรเงี้ยนะ
ครับ อืม
คุณอภิสิทธิ์คงจะเห็นช่องว่างทางตลาดการเมือง
ครับ
ทางการตลาดของการเมืองอ่ะ พอสมควร นั้น
แต่
ประมาทไม่ได้ผมก็ยืนยันว่าประชาธิปัตย์ก็ประมาทไม่ได้
แต่ส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับคุณอภิสิทธิ์ก็ยังได้เครดิตหลังจากที่วันที่หลังเลือกตั้งหกหกที่ ประชาธิปัตย์ได้เสียงน้อยแล้วก็มีการไปจับมือกับกลุ่มก้อนของพลเอกประยุทธ์หรือว่ากลุ่มลุงอะไรกลุ่มนี้แล้วคุณอภิสิทธิ์ก็สุดท้ายก็ตัดสินใจลาออกมันก็มันก็ยังคงความความเครดิตอะไรบางอย่างให้กับตัวคุณอภิสิทธิ์เองที่วันนี้ ก็เรียกว่าสามารถที่จะหวนกลับสู่วงการเมืองได้อย่างอย่างมีมีความน่าเชื่อถือระดับหนึ่ง
มี ผมก็เชื่อว่ามีแต่ต้องอย่าลืมนะฮะว่ายังไงก็ตามมีกลุ่มคนที่ไม่เลือกคุณอภิสิทธิ์แน่ๆก็คือ
อืม
พรรค สีแดงคือแฟนคลับของพรรคเพื่อไทยเนี่ย
ครับ อืม
เขาคิดว่ายังไงเป็นแผลที่ต้องรับผิดชอบยังไงก็เป็นแผลที่คืนกันคืนดีกันไม่ได้ก็คือเรื่องการสังหารหมู่ประชาชนเก้าสิบเก้าศพเมื่อปีห้าสามอันนี้มันเป็นเรื่องที่
ครับ อืม
ที่ยากยากอยู่เหมือนกันเรื่องนี้เป็นเรื่องยากอยู่เหมือนกันแต่ว่ามันก็อยู่ที่ท่าทีคุณอภิสิทธิ์ต่อจากนี้แหละว่าจะดำเนินนโยบายอะไรไปยังไงหรือจะมีท่าทีทางการเมืองยังไงแต่ผมเห็นแหละว่าเขาพยายามที่จะพยายามจะกลับมาแบบลืมอดีตกันซะแล้วก็ทบทวนบทเรียนยอมรับความผิดพลาดแล้วก็เริ่มกันใหม่อันนี้ผมเห็นท่าทีอย่างนั้นอยู่แต่แต่อย่างว่าแหละฮะถึงเวลาจริงๆเนี่ยมันต้องดูว่าเวลาเลือกตั้งเนี่ยมันจะถูกจับหมวดยังไง
อืม ครับ อืม ครับ
จะเป็นพันธมิตรเพื่อต้าน พรรคแดงพรรคเดียวหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยมันมีความเป็นไปได้นะฮะว่ามันอาจจะเกิดภาวะที่สามัคคีกันต้านพรรคแดงทั้งฟ้าน้ำเงิน
อืม ครับ ส้ม
ส้ม
อืม
เขียว
คืออะไรก็จริงๆก็ต้องบอกว่าการเมืองไทยเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้เราเห็นเอาจริงๆผมยอมรับว่าเราโตผมอะโตมาในยุคที่ประชาธิปัตย์กับไทยรักไทยประชาธิปัตย์กับพลังประชาชนประชาธิปัตย์กับเพื่อไทยสองพรรคนี้แบบว่าไม่น่าจะเข้าขั้วกันได้แต่วันดีคืนดีจุดหนึ่งเราก็เห็นประชาธิปัตย์เข้าเข้ามากับเพื่อไทยแต่ว่าไม่ได้ยุคของคุณอภิสิทธิ์ที่เข้ามารวมตัวเพื่อดันทางคุณเศรษฐาขึ้นมาเป็นนายกในยุคนั้นเพราะฉะนั้นขั้วหลังการเมืองหลังการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้อย่างที่พี่ชูพยายามดูว่าใครพอที่จะกลืนกันได้บ้างพอที่จะจับมือและทำงานด้วยร่วมกันได้หรือใครยิ่งนับวันยิ่งห่างกันแล้วการเลือกตั้งครั้งหน้าถ้าคะแนนแบบมันไม่
ใช่ ใช่ อ่าฮะ
ไม่นั่นกันจริงๆเนี่ยโอกาสที่จะมาจับมือกันทำงานก็ก็ก็น่าจะยากพอสมควร
ใช่ก็ก็มันก็อาจจะเป็นขั้วแบบนั้นเพียงแต่มันอาจจะต้องลดดีกรีแบบ ขั้ว เป็นศัตรูกันถาวร
ครับ
ลง เช่นมันอาจจะเห็นกันไม่ตรงกันในเรื่องนโยบายและจุดยืนแต่มันไม่ต้องฟาดฟันกันแบบนี้
อืม ครับ
ตอนนี้มันฟาดฟันกันจนกระทั่งแทบจะร่วมกันไม่ได้ใช่ไหมอย่างเช่นแดงกับส้มเนี่ยฟาดฟันกันแหลกหรือน้ำเงินกับแดงฟาดฟันกันแหลกจนแบบ
อืม ครับ ครับ
แทบจะเรียกว่าไม่เผาผีกันนะถ้าพูดภาษาบ้านๆถ้ามันลดดีกรีแบบนั้นไปได้เนี่ยมันก็จะกลายเป็นโมเดลคล้ายๆกับปีสามสี่สามห้าหรือก่อนหน้านั้นสมัยพลเอกเปรมที่ที่เป็นพรรคร่วมหลายพรรคแล้วก็ร่วมกันแต่ว่าอันนี้มันเป็นโจทย์ที่เราเคยคลี่คลายกันมาหลังจากที่เรามีรัฐธรรมนูญสองห้าสี่ศูนย์นะว่า
อืม ครับ ครับ อืม
บทเรียนแบบพรรคร่วมเนี่ยมันไม่สามารถขับเคลื่อนพัฒนา ประเทศได้นั้น
อืม
รัฐธรรมนูญ สี่สิบ มันจึงออกแบบให้มีสองพรรคใหญ่ไง
ครับ
ก็คือตอนนั้นก็เลยกลายเป็นมีพรรคไทยรักไทยกับพรรคประชาธิปัตย์
ครับ
ผลัดกันเป็นรัฐบาลผลัดกันเป็นฝ่ายค้าน
อืม ครับ
โมเดลแบบนั้นมันก็เลยทำให้เกิดนโยบายดีๆสามสิบบาทรักษาทุกโรคได้หรือประชาธิปัตย์ก็มีเรื่องกยศเรื่องอะไรก็ว่ากันไป
อืม มีเสียงในมือพอที่จะผ่านกฎหมายสำคัญสำคัญนะครับ
มี ใช่ใช่อันนี้ก็เป็นเรื่องโจทย์ใหญ่เรื่องรัฐธรรมนูญอีกอันหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นเรื่องรัฐธรรมนูญและการวางกติกาแต่แต่ระยะแรกเนี่ยผมคิดว่าแต่ละพรรคต้องลดการฟาดฟันสีเสื้อแบบไม่เผาผีกันเนี่ยลง
ครับ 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 อ่า
แล้วมองว่าทำกันอยู่ภายใต้กติการัฐธรรมนูญ
ครับ
ไม่สร้างความเกลียดชัง
อ่ะนะก็เรียกว่าเป็นการปูทางกันแล้วกันเพราะว่าเชื่อว่าสำหรับการเลือกตั้งครั้งหน้าจริงๆต้องบอกว่าในแต่ละพรรคการเมืองวันนี้เขามองไปถึงการเลือกตั้งครั้งหน้าแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็พยายามที่จะค่อยๆต่อจิ๊กซอว์แต่ละตัวจนกว่าจะถึงหลังวันยุบสภาและเดี๋ยวเชื่อว่าการเมืองหลังจากนี้น่าจะมีความดุเดือดและก็เข้มข้นมากขึ้นเรื่อย
ใช่ ครับ ใช่ก็ต้องติดตามรายการ Thailand Connect ฮะจะจับเฉพาะประเด็นสำคัญสำคัญ
ๆครับ
มาคุยกัน
ครับเอาวันนี้หมดเวลาของรายการ Thailand Connect นะครับผมพร้อมพิชูลากันไปก่อนเลยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ